เนาะ
อื
เอาไปแล้วก็ขอให้ไปกินไปปัวเป็นเจ้า
ม เจ้าว่าไปก้านนะ
ไปก้านนำกันกับแม่
ไปกับแม่ อ๋อ อืมหอยเพิ่นห้องหอยกว้างบ่นี่ฮะเพิ่มพลังปลานิลตัวหนึง <laughs> ยังกองยังชานี่ มาออกไงอ้าวเหรอจัดนักอยู่เหรอ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็มาพบมาเจอกับบ่าวเชียงน้อยตอนอากาศ เช้าๆกับบรรยากาศหรือว่ามากับฟ้าฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะฟ้าฝนปล่อยปลาย ก็อ่าบ่าวเชียงสิขึ้นไปตลาดพี่น้องเอ้ย ไปตลาดนัดเช้าของบ้านของบ่าวเชียงเองพี่น้องเนาะบ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าไปเบิ่งว่ามีหยังแน่ขายเนาะ อาจึงใดก็ไปฮับไปชมไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปพี่น้องไปเบิ่งไปฮับ อ่ะโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ อ่าเมื่อคืนนี่เนาะป๊าดโตพี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ อ่าถือว่าน้ำก็ ไหลพี่น้อง มาจากหนองซ่าใหญ่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ ช่วงนี้อ่ะบ่เสียงอาจจะได้ อ่าถ่ายทำแบบพิธีแบบ อ่าชาวบ้านเฮาธรรมดาก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่เสียงช่วงนี้บ่ได้ อ่าออกข้างนอกพอปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ลำให้ลำนา เอออันนี้สิเป็น อ่าหนองสะพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เสียงก็ย่างมาเนาะ บ่ไกลปานใดพี่น้องประมาณ ห้าร้อยเมตรพี่น้องจากอ่า จากตลาดนัดไปหาเฮือนบ่เสียงพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นหนองสะ หนองสะใหญ่พี่น้องเป็นหนองสะรวมหมู่บ้านเลยเนาะ โอ้เป็นหนองสะนี่ก็เป็นหนองสะอ่า ทั้งปู่ย่าตายายหรือว่าน้ำผักน้ำเลงเนาะแต่ก่อนหน้าพุ่นเนี่ยพี่น้องหลายปีหลายร้อยปีพุ่นเนาะตั้งแต่สมัย อ่ามีเกียน มีเกียนตั้งแต่ อ่าสมัยไผ่ยังบ่ทันมีพุ่นพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็พากันมาขุดนี่แหละพี่น้อง มาขุดคนละเล็กคนละน้อยเนาะ สามัคคีกัน เพื่อจะได้เป็นหนองสะใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย โดยก็เลย มีที่มาที่ไปประมาณนี้เนี่ยพี่น้องเนาะเป็นหนองสะรวม สะรวมหมู่บ้านเพราะว่า ก่อนหน้าก็คือในหมู่บ้านนะมันบ่มีหนองสะเลยพี่น้องเอ้ย พอดีทาง ผู้นำ ผู้นำสแกนผู้นำบ้านเพิ่นก็ได้ปรึกษาหารือกันแล้วมาขุดหนองสะนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก่อนหามันก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้ ตามยุคตามสมัยมาเรื่อยๆกับวิธีมีทาง ผู้นำเพิ่นก็ ขุดแปลงต่อเติมออกมาขยายออกมาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ก็ได้ใหญ่กว้างเลยเนาะก็ได้มีน้ำใช้ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะตลาดนัดบ้านของบ่เสียง อ่าเป็น วันประหัสพี่น้องเนาะตลาดนัดวันประหัสทุกมื้อทุกเดือน พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามามื้อนี้มันฝนตก อ่าฝนตกโปรยปลาย โอ้เนาะเพิ่นซื้ออย่างเด้นี่
โอ้ยได้แต่ปลานิลบ่มีหยัง
ปลานิลอ้าวเนาะ
สาลีบ่มีสิ้นหมูสิ้นงัว
บ่ อ๋อดูตัวใหญ่แท้แม่นี่ปลานิล
อืมสาวพัน
ดูสาพันบ่
อืม
อ๋อมาแต่ใช้เจ้าน่ะ
ข่อยสิเมื่อวันเขาบ่ไหวพุ่นเด้ข่อยมาตลาดนัดนี่
โอ้มาโคกหวายบ่เจ้าย่างมาบ่
เออ อย่า
โอ้
ย่างมานี่แล้ว
โดย
คันรถจักรก็มันยาก
มา ตั้งมาตลาดนี่เนาะ
มาตลาดไหนแล้ว
ดำให้ดำหน้าแล้วหรือบ่เจ้าน่ะ
ย่างเอากระครึ่ง
ยังอยู่ อื
อืมยังบ่แล้ว
ม โดยโดยโดยอ่ะสะเนาะ
เจ้า
พาไปพี่น้องไอ้ฝนฟ้าฝนสิตกเลยเนาะโอเคพี่น้อง อ๋อฟ้าฝนก็ตกเมื่อคืนนี่เปียก ตลาดนัด ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะกิตกกิตม เพราะว่ายามลงให้ลงนานาปี มาสั่ง
แล้วลงไห้ลงนา
<laughs>
ยามนี่มัน
ฮะพ่อค้าสบายดี
อ่าโดยสบายดีทุกคนพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ <laughs> ขายดีเนาะบริยุทธ์ระยอนเลยนี่
ขายดีขายดี บริบริยอนเลยเลยนะ
มาแต่เช้าพุ่นเนาะ
มาแต่เช้าตื่นแต่เช้า
อืม
ข่าวอยู่นะ
ทำงานเนาะ
เนาะ อ่าโทษเด้อแป๊บหนึ่งเนาะ
อืม
บาทก่อนพี่น้องไง ทำให้ดำหน้าแล้วหรอบ่
อืมยังอยู่ยังอยู่นะนี่ป้าไปก่อน
ยังไม่ไปน้ำติ
<laughs>
เออนะป้าไปก่อน
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้มัน
พี่น้องไงขอ มีคนจองหรือว่าตัวนี้บาท
ฮะ เรื่องนี้ของเรา
อ๋อไม่ตู้บ่
กับของตู้
อ๋อ ซื้อมาให้อ่าน้องน้อยก็ เอาซองอันเด้อ
เดี๋ยวด้วย
เอาผสมเลยก็ได้
สะสมกันเนาะ
เนาะรอเนาะเจ้ามีลูกมีเมียแล้วบ่เจ้านะ
ฮะมีแล้วมีแล้ว
อ๋อมีแล้วเนาะยังแต่ลูก
ยังแต่ลูก เออ
<laughs> มีครอบมีครัวแล้วเนาะ
อ่าครอบมีครัวแล้ว
เออ
น้องลูกบ้านจะบาลายเนาะขอบใจด้วยน้องเด้อที่แรกมาทาง
เป็นหมู่คู่นะพี่น้องเนาะหมู่เพื่อนก่อนก็ เล่นน้ำกันโยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ ต่างคนมีต่างครอบครัวก็มีภาระเนาะ
อืม คนต่างไป
แยกย้ายกันพี่น้องต่างคนต่างไปรับผิดชอบทีละทางพี่น้อง
ของกระเจ้า
เนาะ เนาะ
แม่ยาดี
อยู่ข้างนอกพุ่นเนาะเพิ่นบ่คือบ่เข้ามานี่
เจ็บท้องหน่อยจองเสเอล
ข้างในพี่กัน
กินขวดเดียวเท่านั้นได้ผล
ฮะไปไปเบิ่งอันนี้ของกระเจ้านี่
ถือว่ากว้างอยู่เนาะแต่ว่าคนบ่เข้ามา
ยาดีกระเพาะ
ทางติดกี่ตม
นี่นี่เลย
สิบห้าพันกีบขายในราคาส่ง
รออยู่ที่แดง
มาเนาะเพิ่นว่าโอ้ยสิโทรหาเจ้าตอนจะมาสุดนั้น
เจ้ายังไม่ตู้ อ๋อโอ้เจ้าก็กินเป็นคือกันบ่แบบนี้กะ
คอยก็ฮู้ว่าเออโทรอยู่ในขวดขาวขวดเป็นเห็ด
เคฟออกเคฟ
ลูกสาวลาของเกิดวาสนาเป็นน้อยจอมแอวดีดี
โอ้ธรรมดาดิเนาะ
ใจครับใจ
ว่าซั่น
เออ
บอกคิดว่าเจ้าสีมาเมื่อนี้เนาะ
โอ้เป็นซาเล้งคักอีเนาะอันนี้เนาะ
มาเมื่อนี้เพิ่นก็มาเอา
โอ้พี่น้องเอ้ย ถึกใจวัยรุ่นเล็กน้อยได้แบบนี้มีฮอตเอ
ถ้าบางคน
ร้อยแล้ว
ซ่าเนาะตุ๊กตาบาร์บี้มีครบหมดเลย
โตได้ไหมเด้อ
เห็นมายั่วยวนนั่นเด็กน้อยแบบนี้นะ
พันถามไปทางฟังผู้นั้นเป็นเบาบุญมา
อืม
กับยาสีมาต่อเนาะ
อื
เอาไปแล้วก็ขอให้ไปกินไปปัวเป็นเจ้าบาทพญายารักสมรักษาให้สวงให้หายเนาะ
ม อ่าเนาะ ว่าง่ายคือบ่เป็นง่ายเด้นี่ก็เนาะ
โอ้ง่ายกับบ่แม่นง่ายเลย
ที่เป็นใจอยู่ใส่พี่น้อง
ต้องศึกษาอีกว่าโอ้เป็นง่ายเด้
ถ้าบุญไหว้จิตใจหลายสงบก็ได้ไว้หนา
มาเบิ่งสิว่าคือง่ายอยู่เพิ่นเฮ็ดเป็น
<coughs> มัน
วัดเด้อพี่น้องเด้อ
ตามจังหวะนี่ก็
ตามสูตรตามเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก็ว่าง่ายอยู่
ถ้าเขาเบาใช้ฟังเขาก็บ่ฮู้ดอกเนาะ
แม่น
แต่ว่ามาเฮ็ดก็ยากอยู่
เออ
เป็นได้ก็ง่าย
จะไปเบาได้ว่าเขาบ่ฮู้บางที่ยืนกองทุนบ้านเขาฮู้ก็มีไหนเนาะ
เนาะซอยกันเนาะคักเลยเนาะนี่
อืม
ครัวเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
มามาดีฟังอีกก่อนสาว
หมอสมุนไพรนี่เนาะ
เอ้
สมุนไพรเชียงดี
ย
หมอสมุนไพรเสียงดี
โดยโดยแม่
ฮะแต่จังหน่อยเดี๋ยวมาเอาเด้อ
โดยโดยโดย
สาวบ้านนางเก็บทองน้อย มาหาอาย
โอ้ ต้มพี่น้องเอ้ย อ๋อ
สิกินปวดหน้าแฟนแฟน
โหดเนาะนี่
แม่เอ้ยจะไปจ้างน้ำเรื่องเบิดแต่เป็นสิบไป
อ้าวแม่สบายดี
ไปฟังจังสีเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
เอ้ย
ตรงเนี้ยเครื่องขายกับบ่เบิดเครื่องมันแพงโพด
มาฟังลูกตอนนี้บริเสียเงินจักกีบ
เครื่องแพงบ่
เออ
จ้างน้ำเรื่องมาสิบปลายล้านเพิ่นมาฝากล่ำขึ้นกันก็ปล่อยนี่
อ๋อเนาะอ่ะโทษเด้อแป๊บนึงเด้อ
ผ่านโอ้
<laughs> ขายได้เท่าไหร่แล้วมื้อนี้นะ
โอ้ได้กันหน่อยละลำแสนลำสองละ
อื
เฉพาะสิบห้าพันกีบเด้อน้องเด้อ
ม
อืม
เงินสิบห้าพันกีบเท่านั้นจ้า
นะกระเทียมเนาะถุงเท่าไรกระเทียมมีตู้
เจ้าปวดคอ
ที่ห้าพัน
อ่าสนออ่ะเสร็จ
ทั้งหัวเข่ามึนทั้งปลายตีนปลายมือ
โอ้กูก็ได้
เอาซอยแม่กันจัก
ออกอากาศเลย
ได้ที่ลาเด้อ
โอ้
ถุงหนึงเนาะ
อุดหนุนอุดหนุน
กระเทียมพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่อยู่เฮือนอยู่บ้านเลี้ยงมาพ่อใหญ่ชีวิตบั้นปลายเขาเกิด
อ่าสองถุงเลยก็ได้ใช่
อ่า
สละมาแล้ว
ขอบใจขอบใจ
โดย ดำนาแล้วหรอวะเจ้า
เห็นลูกเห็นเต้าเป็นหัวเป็นใจก็ดีใจบ่ว่าพ่อไผแม่
ยังดำนายังบ่แล้ว ยังจัก
อืม
ไผ
หน่อย
ยังอยู่เนาะ
เมื่อจะมีเวลา
อืมยังอยู่
เห็นหน้าหลายทุ่งค่ะ
หา
ลายกระทงนิดหน่อยแล้วไม่ได้
ย่ามแม่เจ็บแม่ปว
<laughs>
ลายดอก
ดซื้อบาทซื้อยาไปดูแลรักษาเพิ่นทำประโยชน์จากความดี
เห็นหน้าหลายทุ่งโพด
สบายดีไหม
เนาะ
ซื้อเครื่องซื้อของ
อื มของเพลงเนาะอ่าอันนี้ถุงอะไรแล้วตัวนี้ฮะ
เออ สิบสี่ตัวนั้น
สิบสี่เลย
เออ
อืมไอเลยพี่น้อง
ตัวนั้นสิบสาม
นะ
เปื้อนเนาะ
มันเปื้อนบ้านเฮา
อืม
โอ้ยเจ้าปวดทั้ง
ไอ้เพิ่นอุดหนุนให้ได้แม่มาถมทางเข้าตลาดนี่
หัวเข่ามือไปปีไป
ถมทางนี่บ่
เออ
โอ้
งั้นเนี่ยให้เพิ่นเบิ่งดู
แม่นนะพี่น้องเนาะ เปื้อนแห้งฝนตก
กับพอเฮา
เล็กๆน้อยๆก็เปื้อนเลยไปบ่ได้
เหลือเกินแล้วสองสามรถก็พอนะ
เอาไปแล้ว
เอาดินแห่รถมาถอก
บอกต่อโฆษณาให้
ดินแห่เลย
จวกรถ <laughs>
<laughs> จะได้ไปง่ายมาง่ายเนาะ
โอ้ มันสบายเฮาได้
เวลาเขาเจ็บเขาแอ่นเขา
<laughs> เลย
อุดหนุนแน่อุดหนุนแน่
อืม
น่าหันที่ทางเข่าน่ะมันเป็น
สาวในห้างน้ำหมายผัวนี้
สลุดแห้ง
อื
ปะได้บ่อยได้ล่ะเด้
เอออ่ะโอเคเนาะสาวแม่เด้ออ่าขายเบิดไวๆเนาะ
เออเอาเด้อนี่
ร่ำรวยร่ำรวย โดย
เอาเด้อนี่
ย่างไปเบิ่งทางหน้าอีกก่อนพี่น้องเป็นจังได นะนี่แหละพี่น้องเนาะตลาดนัด เออ อ่า ยามฝนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าช่วงฤดูแล้งก็สิ อ่าฝนบ่ตกเพิ่นก็สินั่งแบบนี้แหละเนาะแต่ว่าก็ ยามฝนตกนี่มันสิยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตลาดขี้ตมบุกเบิกพี่น้องเอ้ย อืม โอ้หมักพริกหมักพายเนาะ อืม นะหมักพริกหมักพายพี่น้องเอ้ย สบายดี <laughs> ขายยังเจ้าน่ะ โอ้
ช่วยแม่ยังนะ
ขายหน่อไม้ใช่บ่ โอ้ไม่ตู้พี่น้องเนาะเพิ่นขายหน่อไม้ พูดเท่าไรนี่น่ะ
ห้า
พูดละห้า
พุทสิบห้ากับสามพุทสิบ
สามพูดสิบ
ยาว
เนาะ หรือจะพูดได้นี่นะแม่ หรือจะพูด
จะ
หน่อไม้ไรบ่มีบ่
ยังยังสิพูดน้ำอะไรยังพันออก
ข้างนอกบ่หน่อไม้ไรนะ
พันออก
โอ
จะได้มันออกแล้วมันก่อไผ่รอบ
้
มันออกแล้วมันเล็กหน่อย
ยังอยู่เนาะอันนี้อันนี้เป็นหน่อไม้บงเนาะอันนี้นะ ไม้บงพี่น้องเลยโอ้ เน้นบ่ โอ้ อ๋อสำหรับคนขลั่มก็ยังนี่กินได้เลย
คนขรำกินได้เบิดอันนี้
หน่อไม้บงนี่บ่
เออได้เบิด
เอ้าเนาะหากระหู้เลยนี่
ไม่ไฟบ้านไม่อัน
ตัวคนขลำนี่กินได้หรือไม่
ได้เบิดอันนี้
โอ้ เลยเลยเลย
ไม่บง
เพชรเด้อสามพัน
เนาะ
ได้ไปที่แล้วอ่ะพอได้ชื่อเป็นนวมเนี่ยที่
เอาเนาะขาดบ่ได้บ่ ขาดเป็นงัวบ่ได้บ่
บ่ได้
<laughs> ของมักเนาะ
ขาดเป็นนวมมันแล้ว อืม
อ่า
ขาดเป็นนวมมันแล้ว
เลย
นี่ก็ได้ชื่อ
อ่าเอาเอาให้เฮาเฮาสิซื้อซอยจะเด้อเสด้อ
ชื่อซอยชามมันบ่
โดยสำนี้เนาะ คูณห้าพันบ่
เออ
เอาเอาสามพันก็ได้ สามพันเด้อ
บดบ่
เอานี่แหละเอาเมื่อลายกินบ่ไหวดอกเนาะมันหลายโพด
ยันวะ
มันสิเสียก่อน บ่แล้วขายมาแล้วเป็นหยังดอก อ่า ใช้มานั่งขายผู้เดียวนะบ่เจ้าน่ะ
เออ
เอาลูกหลานไปใช้เบิด
ที่ลานกับอยู่เฮือนอยู่นา
อ๋อลำนาบ่
มีอือมีอีหนึ่งมานำแต่มันหามมาชง
โอ
มีอีม้อน
อืมลูกหลานก็มานำอยู่แต่เพิ่นเมื่อแล้ว
เมื่อด่ะมันเมื่อด่ะ
อืม
มันมาชงให้มันเมื่อ
น้องไม่บ่งพี่น้องเลยเอาซีก็ได้เอาซีพูดก็ได้
บดบ่ ก็ได้ชามพูด
เอาก็ได้สามเอาซีก็ได้
ไม่ได้เห็นหน้าว่าปีนี้
เห็นแล้วยังมาเมื่อยอยู่นี่เจ็บหลังเจ็บแมวอยู่
ไอ้เจ็บดังให้วิ่งอะไร
เอาเฮานี่แล้ว ผมมียาดี <laughs> เฮ็ดคือกันนั่นแล้วเฮ็ดให้เฮ็ดนาเนี่ยแม่เอ้ย
ยันวะ
ยังบ่ทันแล้วอยู่หากลำนาได้สามสี่ให้นึง ก็เป็นก็ไป
เจ็บหลังเจ็บเอวที่
เจ็บหลังเจ็บแมวอยู่ อืม อ่าโอเคเนาะ สาวพัดน้องเฮา
เช้า
สาววะ
เราบ่ได้สามสิบ
อืมอ่ะเขาให้เจ้าเด้อเด้อสามสิบเด้อ อันเขาไว้ฝากไว้นี่ก่อนเด้อครับมาเอา
เย้
อ่า อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยมีตู้หนุ่มซอยมีตู้พี่น้องเนาะเป็นหน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย อ่าหน่อไม้บง อ่าบ่ผิด มาเบิ่งฟังนี่พี่น้องเนาะบัดนี้ อืม โอ้คึกคืนนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอันช่วงลงไงลงนากันนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าเพิ่นเข้าไปตลาดใหญ่บ่ได้พี่น้องเนาะเข้าตลาดใหญ่บ่ได้ก็เลย อ่ามาตลาดนัด ของอยู่ของกินของขายถือว่าอ่าขายดีพี่น้องเอ้ยอ่านี่แหละเนาะบรรยากาศ บ่กล้าเข้าไปดอกบ่เสียงพี่น้องเอ้ย หรือว่ารอแถวเนาะโอ้ โอ้ตัว คุณกุจีพี่น้องเอ้ยขายกุจีแย่งกัน ฮะไปเบิ่งข้างนอกบ้านนี่มีหยังแน่ อ๋อตัว ยังไงนี่จักอุ้มลูกจักอุ้มพักกันนี่เนาะ คักอยู่แล้ว ลุงตึงตุ้ยเราเนาะ อ่า วางเด้อเนาะต้มครับ ปลาร้านี่บ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ย อืม ต้มเนาะ ลูกปลาบัดนี้เนาะ
ปลานิ่นนี่ปลานิ่น
ยังนี่
ปลานิ่นพันปะ
ซื้อมา
ปลาเนี่ยว่า
ซื้อมาต้มซะบ่นี่
ปะ ปลาปลานิ่นนี่เป็นปลานิ่นพันปะ
ปลานิลอันนี้ปลานิลธรรมดา
อื มนี่น้องเป็นพวงอยู่มีเบิดบ่ปลาเนี่ยฮะ
มีเบิดคูแนว
มีเบิดทุกอย่างทุกแนวเนาะ
ข้างในดีอยู่ได้เปล่าปลานิลธรรมดา
อืมถุงเท่าไรเนี่ยฮะ
หกสิบพัน
ถุงสิบพัน
เออเอาเอาถุงหนึ่งปลานิ่นนี่
อืมเดียวเดียวเนาะบ่มีนองซ้ำบ่เสียงกัน
ปล่อยแล้วบ่เจ้า
บ่มีนองซ้ำไม้ <laughs>
หรือว่าปล่อยแล้วแล้ว ยันว่าซื้อไปให้ผาก
อืม
เอฟ ซี ยัง
โดย นองบ่มีซ้ำ
ตัวได้ตุ
มีปลาป้าปลานิ่นปลานิ่น
อันนี้จะมาขายขายซุมื้อบ่นี่ฮะ
ปลานิ่นถุงหนึ่งซื้อมา
บ่สู่มาปานใด
อืมมาเฉพาะวันวันตลาดนัดนี่เนาะ
วันตลาดก็มามันเจอบางมื้อก็มาอยู่
อ๋อแล้วแต่บ่
แล้วแต่
โอ้โดยโดยอ้าวรถเพิ่นมาเลย ตันทางเนาะ เนาะอันนี้ก็
นี่นะปลานิ่นนี่ใส่ดิ นี่นะนี่ปลานิ่นนี่ ผมลง
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็น อ่าปลาพี่น้องเอ้ยสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยากเรียกปลาเนาะเพิ่นก็มาเข้ามาฮอดมาถึงในบ้าน ของบ่เสียงเองนี่แหละพี่น้องอยู่ตลาดนัด เพิ่นก็ ถือว่ามีเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยปลาแต่บ่เสียงก็บ่ได้เอาดอกเนาะเพราะว่าน้องสระบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ก็สิได้อ่าเลาะ ถ่ายทำบรรยากาศ เบิ่งนำกันอีกพี่น้องเนาะ นี่ก็โอ้บักอึบักทองพี่น้องเอ้ย ไปเด้เนาะ เปี้ยเบิดพี่น้องเนาะลงขี้ตม
โอ้ยเฮ็ดคักหลาย
ไปได้ซื้อยัง
ซื้อของกินให้
ซื้อของกิน
ของท่าน
ฝากลูกว่า <laughs> พี่น้องเนาะ ซื้อเนื้ออยู่ในกินฝากลูกฝากเต้าพี่น้องเนาะตลาดนัด อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ กลับก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ตู้ซื้อยัง ซื้อยังเจ้านะ
ชื่อปลา
ปลาว่าตัวเท่าไรนี่นะ
สาวสอง
ตัวสักสอง สักสองพันกีบเนาะ เออ
สาวสองพันกีบ
โดยมาผู้เดียวว่าเจ้านะ
เดียว
อ่าลูกเต้าไปใส่เบิด ลูกหลานเนี่ยไปใส่เบิด
หลานอยู่เพื่อน
อืม
มาตลาดเดียว
เจ้าเจ้าลำนาแล้วหรือว่า
ทั้งเดียวหากระดำฝนตกนี่ละ
หากระลำ โอ
ลำฝ้นตกนี่แล้ว
โดยโดย อ่าเนาะเพิ่มพลังปลานิลตัวหนึ่ง
วันนี้ตัวนึง
ยังกองยังชานี่
มันลำไยเลย
มาของไหนเพราะของอยู่ของกินบ่นี่นะ
เออกินไปแล้ว
<laughs> เนาะจัดนักอยู่เนาะดิ เอออ่าเข้าบ้านเนาะค่ำเนี่ยมันมืดนั่นแหละพี่น้องไอ้ฝนที่ตกเลย เป็นป้าของบ่เสียงเองพี่น้องเนาะป้าใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็กลับมาอีกผู้หนึ่งที่นี่เนาะที่บ่เสียงซื้อหน่อไม้ซอยกินนี่พี่น้องเอ้ยอันนั้นก็เป็นป้าเนาะ อ่าเป็นป้าในผู้หนึ่งอาแม่ของบ่เสียงน่ะบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาหลานน้อยเนาะอยู่นายอยู่ให้อยู่นาพุ่นแหละ เออ เนาะต้มรึกร้อนี่พี่น้องเอ้ย จูบตีนเจ้าเจ้าอ่ะนี่ เอ้านี่เพิ่นขายอย่างนี้นี่สบายดีล่ะ <laughs> โอ้ยอันนี้ของเจ้าบ่เลยบ่ล่ะนี่นะ
โดย
โอ้หอยเนาะเพิ่นไปเก็บมาได้เด้นี่นะ ไปก้านนะบ่ เจ้าว่าไปก้านนะ
ไปก้านนำกันกับแม่
ไปกับแม่ โอ้ อืมหอยเพิ่นห้องหอยกวางบ่นี่ฮะ
หอย หอยเชอรี่
หอยเซอรี่ อ๋อ ใหญ่เดี๋ยวเนาะ ดูดูดู ขายได้เท่าไรแล้วล่ะมื้อนี้นะ
หาก็ได้เงินยี่สิบเอ็ดพัน
มื้อนี้บ่ โอ้ดูดูเจ้าก็อัน ลำให้ลำหน้านะบ่เจ้า
ดำแล้ว
ดำเลยเนาะ
โดย
อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขายสองสามอย่างอันสองอย่างนี่เนาะ โดย อันไม้เนี่ยจ้ะกองเท่าไรนี่ฮะ
สิบพัน
กองสิบพัน อ่ะเอาให้นาบ่าวได้ก็ได้เนาะแต่หอยนี่เราว่าบ่เอาเด้อ เอาแต่หน่อไม้นี่ก็ได้แล้ว <laughs> หน่อไม้เผาพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม อ่าพอดีเอาเงินให้เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ กองสิบพันเดี๋ยวเชียงเอาหน่อไม้เผา อ่าเดี๋ยวเชียงสิขอตัวเดินทางเข้าบ้านอันเข้าไปเฮือนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนก็ใกล้ๆนึง เออ <laughs> เนาะทางเปื้อนแฮงพี่น้องเอ้ย อืม ทางเปื้อนนะกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ย อ่าโอเคพี่น้องไป ห่อขนมที่เพิ่นสั่งไว้ก่อนพี่น้องไอ้บาดนี้ โอ้จ้ะคนตัวเนาะ ยากยากพี่น้องเอ้ย ขี้ตม อืม นะ <laughs>
มาแล้วมาแล้ว
ได้เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่นี่นี่
เราขายนะจนลืมเลยแล้วท่า <laughs> อ่าเนาะ
นี่เลย
อ่า
ใจกับใจ
โอ้ยขอบใจ อ่าโอเคพี่น้องเนาะสวยแล้วพี่น้องบัดนี้มาหาลำให้ลำหน้าก่อนบัดนี้เนาะกินข้าวน้ำซ้ำปลาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยแวะเข้ามาอ่าตลาดนัดพี่น้องเนาะบ้านของบ่เสียงเองพี่น้องเอ้ยโดยก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ตลาดนัด อยู่กับช่วงหน้ารูพลพี่น้องเอ้ยก็สิแปรเปื้อนในจักหน่อยพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเพิ่นก็กลับเข้าบ้านเข้าซองไปลงไห้ลงนาไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยบ่เสียงก็มาซื้ออ่าหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คือเมื่อกินนี่แหละ ฮะโอเคพี่น้องเนาะบ่เชียงก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่เชียงก็ต้องขอขอบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอีกคือเก่าที่เข้ามากดติดตามนะครับชมได้ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพี่น้องเลยโดยถ้าหากว่าบ่เชียงพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัย อ่าพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะโดยหาจังใดก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ได้เป็นกำลังใจให้บ่เชียงอีกคือเก่าในพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้พี่น้องเอ๋ยบ่เชียงก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องสบายดี